เพื่อนอีกคือเก่า
ตอนแรกว่าจะลงไปเหมือนกันนั่นแหละเสียวเหรอ
ทอทงโดนแกล้งครับ สวัสดีครับสวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ
โอ้เต็มเต็มเลยลุง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เวกน้ำซิ่งครับผม
ฮะ ไปชั้นสองแต่ชั้นแรกก็พอแรงแล้ว
รถพี่เล็กอยู่ตรงนั้น
<laughs>
รถไม่แรงเลยรถไม่แรงหรือคนไม่แรงวะ
ไม่เกี่ยวหรอก
จำปอกเลยเหยียบอ่ะ
จำบอกเลยยังไงนั่งนี่เหรอ
เหยียบสุดพอเอาปอกเอ้ยเอาที่บิดรถมอเตอร์ไซค์บิดด้วย
โอ้ยพี่เล็กบอกเหยียบจนจะทะลุลงล่างเลยพี่เล็ก
เสียงจะสนั่นหวั่นไหวมาแล้ว
<laughs>
ยังไม่ไปให้เลยนะ
มันเป็นกระคายหรือเปล่าพี่
เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเครื่องอะไร
เป็นอะไร
คานยังอยู่นั่นเปี้ยอยู่
เครื่องไม่ไปแล้ว
เครื่อง
คันเร่ง
ไปไม่ไหว
พ่อ
คันเร่งก็อ่อนอ่อน อ่อนกว่าคันเร่งไอ้พี่อาบีอะ ปกติต้องเหยียบเต็มตีนเนาะอันนี้รถมาอยู่ข้างล่าง ถ้าถ้ามันตกหลุมมาหน่อยแป๊ะ ถ้าแกขึ้นไปขับลองขับ ขึ้นไปเหยียบเต็มตีนพลาดเลย ตกใจยังร้องอีก
จะแกจะสะดุ้งบ่
พี่ขอลองดับเหมือนกัน
จอดแล้วครับทีมงานครับ จอดแล้ว
โอเคดับเหมือนกัน
สาย
แมคโครก็กำลังทำอะไรไม่รู้ครับ
แกไปปิดตามมาหรือเปล่า ไม่มีดำเลยนะตรงนี้ สีขาวเลย
ขาวเลย <laughs> ตามไม่มีมีขาว
แต่แรงมันก็ยังแรงอยู่นะแต่มันมันหมด ก่อน
ขายออกสามเกลียวไป
สงสัยแกไปปิดปั๊มให้หน่อยนี่
ผมฟ้องนะพี่รถพี่ทำไมแรงไอไอหน้าเขาได้พี่
อืม
เสียชื่อเรากินดีนะพี่
สายจวดอ่ะ
พี่ต้องเปิดปั๊มใหม่ไม่ได้หรอกพี่เกียร์ดับเกียร์ดับไม่ได้หรอก
ไปไปไม่ได้จมถอยไปมันยุบนิดหนึ่งเนาะ ออกตัวแอบเงียบกริบ
แม่เอือแม่เอือ หมด
จัดเต็มขึ้นปอกเลยปั๊บอ้อขึ้นเลย
เอ๊ะ ไม่เขาตัดเร็วเลย
แต่นิดๆไม่อยากจะขึ้นนะ
ฮะ
ฮะ
ไม่เขาตัดเร็ว
ไมโครบอก โยนดิน
ไม่ใช่ว่าจะหมดอันนี้ก็เอามาปั้นของนี่ก็เหลือแค่มีกี่เที่ยวก็หมดมั้ง แต่บางงานถ้าเขาโยนเตลิดไปหน่อยก็
แมคโครก็กำลังโยนดินอยู่ครับ
อืม โยนเลยครบสายเลยนะ
เหวี่ยงดิน
อืม
นี่
ทีมงานก็นั่งรอครับ
แม่กลับบ้านมันนี่เฮากลับบ้าน
ถ้าทงอยากกลับบ้านแล้ว
กลับไปหาเมียทงอยากกลับบ้านหาเมีย
มันนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออนับอะไรเยอะปะนะ
เอาไหมนะ
โอ้
น่าไปครบดอก
มาแค่สี่วันเองนับหมดสิบเลย
สี่วันเลยห้าวันแล้วห้าวันหกวันวันนี้เลย
มาอยู่เนี่ยนะ
อืมจอดที่หนึ่งกัน
ทธงบอกอยากกลับบ้านแล้ว
มาประเดิมคนเดียวเลยนี่สี่อะไรวะห้าห้าสิบแปดเที่ยว
วันเดียวนะ
ก็มาก่อนเข้าเหรอ
นั่นแหละมาก่อนเขา
ก็วันนี้ไปใต้ใต้เกียร์ก็ให้ ออกมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะ มาถึงนี้กี่โมง
เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่ง
นั่นน่ะ ดีว่าเก้าไหมเกียร์
ดีอยู่ใส่ง่าย ว่าเกียร์ไอ้ใส่เกียร์ใหม่เราเปลี่ยนไปมันเงียบเอ๊ะต้นฝึกลืมเขามันยังไงไม่แปลกอ่ะมันแปลกอ่ะมันฝืด ใส่เกียร์ไปเงียบโอ้ยทำไมมันแน่นทำไมไปไปมา
สลิงขาดหมดเลยตอนนี้
วิ่งได้สองสามเที่ยวเลยแปดเที่ยวเรียบร้อย
ขาด
กระบาด
เกียร์ไข่ไม่ใส่ว่ะ เอาแล้วบาทหาเกียร์อีกเอ๊ะไม่ใส่ว่ะแต่ว่าดำนี่เสร็จแล้วนะ ยังวะ
เท่าไหร่นะเส้นนั้นนะที่เสียเสือพันกว่าบาทเหมือนกัน
พันพันพันสองพันสองประมาณพันสอง
แล้วไปซื้อของเทมาแพงกว่ากันร้อยห้าสิบมั้ง
นั่นแหละ โอ้ยหงุดไหล ขับได้มาแค่เดียวเองคือว่าเปลี่ยนได้ประมาณสองสามวันนี่แหละก็
ก็ไปวันนั้นนะไปลบเลยละ
นั่นแหละ
ไปนางรอง แล้วก็เข้าบุรีรัมย์แล้วก็ไปห้าเองเนี่ย
บุรีรัมย์มันมีอยู่ของเทมัน มีอยู่บุรีรัมย์
ร้านร้านอะไร
ไปเล็กคิดฮอดเมียไป
แล้ว กินแล้ว
คิดถึงเมียถามว่าคิดถึงเมียคิดแล้ว
ร้าน
มันคนละเรื่องไงเนี่ย <laughs> พี่ มันคนละเรื่องเลยนะ
สิริอะไรนะ สิริอะไรอะไรนะ
พี่เอ้ยอย่าพาผมกลับคำหลายเด้ผมมอไซค์จอดนู่นกลัวจะถึงบ้าน
ขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
<laughs> ถ้าพอพาผมกลับคำผมฮะ
แล้วไปจอดอยู่ไหน จอดอยู่ไหน
อยู่รถอยู่บ่อจานชูไปแล้ว บ้านกระสังไปแล้ว
บ้านกระสังตรงไหน
ประโคนไงจระเข้มากอะ
อ๋อตรงจระเข้มาก
เออขับมอไซค์จากวัดกวดไปอะ
อู้ ต้องขับรถกระบะไปตรงนั้นจระเข้เยอะดิ
ใจ อืมไม่กลัว
จระเข้มากเนาะ
เฮ้ยกัดยางแตกทำไงเนี่ย
ฮะ
ยางเล็กด้วย
เออ
อืม
กัดยังตัก
มาแต่เช้าอ่ะยังหนาวอ่ะบิดรถมาเป็นร้อยอะ
นี่
ลงทุนขนาด
เซ็กนี่เขาให้ขับรถไถกลับบ้าน
ฮะ โอ้โห เช้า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  โอ้แต่ยันมามันไหวอยุเนาะมันไม่เหมือนคูเบต้าดิ
ไปถึงนั่นกับพังพอดีเครื่อง
<laughs>
อ่อนปัก
เอาใส่สปริงกรรมนามาไงไม่ต้องเกินรอบสามพันกว่าอยู่แล้ว
จ้างพันกว่าอยู่แล้ว
คูเบต้ามันวิ่งไม่ไหวเด้ แต่นี่ไหวอยู่
ไวอยู่ไวจะใส่กำมะนาไป
ไหวอยู่แต่ลองมาวิ่งลองใส่กับมนาคู่กันวะไม่ทันยันมาดิ
ทันเนาะ
ยันมารอบมันจัดกว่าเนาะ
เกียร์สามเองเนาะ
อืม
คูต้าเกียร์สี่นะ
ขนาดเกียร์สี่ยังไม่ทันสามเกียร์เนาะ
ช่างไหนใส่ให้
<laughs> ไม่รู้เลยช่างเหี่ยวมั้ง
ตลกกว่านั้นพี่ชู เอ้าทำไมเองไม่ใส่โลสีดันเลยพี่มันมีแค่สามเกียร์เองไง
<laughs>
โดนดอกเลย
จะให้ผมไปหาเกียร์สี่จากไหนอะ
ใครใครเป็นคนบอก
เฮ้ยไถไอ้วันที่ไถอยู่สวนยางอะ ไอ้ใส่โลสีเลยพี่มันมีแค่สามเกียร์เองนะพี่จะให้ผมหาเกียร์สี่ที่ไหนอะ
หมด เปล่า
โดนไปอีกดอกหนึ่งเลย
แล้วก็ต้องจอดดูดูกันเรื่อยๆอย่างนี้นะ
นั่นแหละ
แล้ว
อันนี้ก็ อยู่นู้นก็บอกว่าเหล้าไม่เหยียบคันเร่งดันช้า
อืม
ดูจากคลิปไข่ไม่รู้
มีคลิปใครคลิปตะแก่แล้วเออเคลียร์นนท์ใช่ไหมชนานนท์
ตะเกด้วยตะเกตะเกอะไรอยู่นู่น
บอกเหล้าไม่มีอันนี้สี่สิบ
อืม
ซึ่งไม่ค่อยเหยียบคันเร่ง
อย่า
เนี่ย
<laughs> เอ๊ะน้อง
ก็ลองมีแต่ว่ามิดเลยเนาะเจาะตรงนี้
อืมไม่เหลือแล้ว
ทะลุเลยเนาะ
<laughs> เจาะลงพื้นดิ <laughs> ให้ทะลุ
ไปเห็นเมื่อวานที่เล็ก แกดันหนึ่งกระต่ายแกดันถ้าทางจะสบายเลยลองดูไปเช้า
เพื่อ
เฮ้ยโอ้ ไทยเลยแล้วนี่ไงนี่ไง ไม่ทันใช่ไหมไม่ทันใช่ไหม
จบเพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สูงไปเยอะเอาไม่ลงหรอก
ไหน ลงล็อก
สูงกว่าพื้นฟุตบาทมันเยอะอีก ขูดไปขูดมาพอแล้วแค่นี้แหละ ถ้าเขาเอาตามเงี้ยให้ไมโครมาเกาเอา
รถไถกลัวแต่ดันลงก็พอดีนะหมดน้ำมันไปเป็นพัน
ไทยดันไทยดัน
เออไถแล้วดันไถแล้วดันอยู่นะ
มันเอา
ต้องเที่ยวทางฝั่งนู้นน่ะ โคตรเสียวอ่ะ อือ
ทำไม เปียกอะ
ตอนเทแรกๆเนาะ
นู่นทางเล็กอะ
ทำไม
นู่นไอ้คันดินที่ปั้นใหม่ตรงนั้น
โอ้นู่นน่ะ
อืม
เออดินปั้นใหม่เนาะ
เออ
เออ <laughs> พลาดนิดเดียวนี่
ง่วงนอนเลย
จะคว่ำแล้ว
แต่ช่วง ช่วงเย็นๆนี่ต้องเปิดเปิดดูดู
มองไม่เห็น
เห็นเห็นแต่เงารถแต่ไม่เห็น รอย ขนาดเปิดเปิดดูยังจมอีก
มีเล็กมีเล็ก ก็ชอบ
ฝั่งโน้นแม่งเรือจากขนาดนี้ฝั่งนี้เรืออยู่แค่นี้เอง
กระจกมันหลอกว่ะ
จากไหนแล้วเนี่ย หยุดแล้วป่ะ
อืม
เราดูก่อน เราดูก่อนจังน้อย
ขี่พญานาคไปที่เราปะ
ขี่พญานาคไปสิแล้ว
นั่นนี่นั่นนั่น
อ๋อ ที่เรามันเดาหรอ
ยับเลย
มาแต่แก
แดดร้อนมาในร่มก็หนาวอ่ะยังไงวะ
จากสูตรใดดอกปติ
โอ้เอ็กดัมซิง
โอ้ครับ
ไปยังไง
โอ้ มานี่แหละ
ต้องถามไอ้เราเนี่ยต้องถามไอ้เราเนี่ยจับกังอ่ะ
จับกลาง
อ่า
ว่าสบายเปล่าวะ
นั่นเขาทำอะไรพี่เคลียร์อันนั่นน่ะ
เกียร์คันบน
ขึ้นสันร่องนะ
โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เกียร์ครับ